สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะคะ อ่ะอ้วนอ่ะสวัสดีแม่ๆหน่อยค่ะอันไหนสวัสดีทักทายหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็วสวยหน่อย
เว้ย
มานั่งหน่อยเร็ว
นี่เอ๊ะโอ้โอ้โอ้ ทำไมวันนี้อารมณ์ดีจังเลยฮะแต่เสียงเบามากเลยนะ
สวัสดีครับสวยหน่อยเสียงน่ะ เนี่ย
อืม
นั่งหน่อย สองขาเลยยกขาหน้าสูง สูงเลยยกขึ้นสูง สูงเลยสูง สูง สูงเลย
โอ
สูง้
ไม่อยากยกโอเคโอเค
สูงเลยสูง
<laughs> action action
ครับสวัสดีครับสวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ ของช้างที่วัดสมานนะครับ
อืม
วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับตื่นแต่เช้านะครับ
อืม
กลับมาจากนู่นนะครับถึงนี่ประมาณ6
กลับมา
ทุ่ม
ถึงนี่เที่ยงคืนพอดีเลยนะคะ
เที่ยงคืน
ใช่
นะครับ ก็เลย
วันนี้ตื่นแต่เช้ามาเก็บมูลถ่ายน้องออมทองกับพี่ใบทองนะคะ
ตื่นแต่เช้า
วันนี้ตื่นแม่ควานก็ตื่น
เบน
แต่เช้าเอาต้นสับปะรดให้น้องออมทองแล้วนะคะ ให้หลายต้นแล้วน้องออมทองกินหมดแล้วนะคะ พี่พายจอกากับ พี่ใบทองกินยังไม่หมดเลยนะคะ
ในแต่ละวันนะครับก็ หาเวลาว่างแทบจะไม่มีเลยครับผม
ใช่ค่ะ <laughs>
เราต้องทำนะครับก็ต้องสู้นะครับก็ต้องดิ้นรนนะครับผม เพื่อ ความอยู่รอดนะครับ เบนเย้เนาะ
จะช่วยเก็บเหรออ้วน หืมอ้วนจะช่วยเก็บเหรอ
เบนไปเบนกี่เบน เบนมวยเบนมวย ฮะ
โดนดุนะคะโดนพ่อดุนะคะ อยากช่วยเก็บเหรอฮะเก็บไม่ได้หรอกค่ะ
นี่ก็โรงช้างเสร็จใหม่นะครับก็มีช้างมาเพิ่มอีกนะครับ
อืม ใช่ค่ะทางนี้โรงช้างเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วก็มีช้างมาเพิ่มอีก3เชือกนะคะมาผูกไว้ข้างนอกนะคะ
จำชื่อไม่ได้ครับ
<laughs> จำ
เดี๋ยวจะแนะนำชื่ออีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะอืม ของน้องออมทองพี่ใบทองและพายจอกาก็จะเป็นซุ้มเห็ดนะคะ ยัง ไม่ทันเริ่มก่อสร้างเลยนะคะเดี๋ยวก็ จะสร้างในเร็วๆนี้นะคะ อืม อะไรอ้วน อืม อืม ไม่ต้องช่วยเก็บค่ะไม่ต้องช่วยเก็บค่ะ อืม ดูสูงขึ้นเยอะเลยนะคะ อ้วนมากนะคะ ไม่ได้เด็กแล้วนะคะ ออมทองนี่โตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ แต่ นิสัยยังเหมือนเด็ก1ขวบนะคะ ดูหลับตานึกว่าจะทำอะไร
หาแต่เพื่อนหยอกเพื่อนเล่นนะครับ
หาแต่เพื่อนเล่นนะคะ
ได้เบนฮะ พอละฮะ มาอยู่นี่ยืดโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับผม
ใช่ อยู่นี่โตเป็นหนุ่มแล้ว
คิดบ่ล่ะว่าพอละ ฮะ พอละคิดว่าบ่
ไม่ ก็ให้พูดอยู่ ดูจากไอ้ด้านหลังนี่ใหญ่มากเลยนะคะ ไอ้ตรงก้นนั้นเขาเรียกอะไรลึงเนาะ ลึง ตรงลึงเขาเนาะ ใหญ่มากเลยนะคะ อยู่ที่เขาเขียวไม่มีนะคะ มาอยู่นี่ได้รับอาหาร ได้รับผลไม้ของหวานทุกวันนี้
รับของหวาน
อ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลยนะคะ ได้รับของหวานทุกวันนะคะ เดี๋ยวให้เขาเก็บเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยกินต้นสับปะรดเนาะ ที่นี่อ้วนดื้อกว่าเพื่อนเลยนะคะ อ้วนดื้อกว่าเพื่อนนะคะ <chuckles> โอ้
อารมณ์ดีกว่าเพื่อน
อารมณ์ดีกว่าเพื่อนด้วยนะคะ ความซนที่หนึ่งเลยนะคะ โอ้ แสดงว่าเมื่อคืนนี้กินเยอะมากเลยนะคะ มูลถ่าย2กองใหญ่ๆเลยนะคะ เอาไปทิ้งแล้วนะคะ รอบหนึ่ง อันนี้รอบที่2นะคะ เต็มคันรถเลยนะคะ เมื่อคืนมาถึงตอนเที่ยงคืน ช้างยังไม่ได้นอนเลยนะคะ ยังพากันยืนอยู่เลยนะคะ บางทีอาจจะหลับไปแล้วรอบหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ พากันตื่น พอแม่ความปิดไฟหมดทุกดวงก็ เริ่มจะพากันนอนนะคะ พี่พายจอกาก็นอนเชือกแรกเลยนะคะ ดูอ้วนหิวนะคะ หิว หางก็เริ่มยาวแล้วนะคะ แต่ชอบ เล่นหางตัวเองนะคะ สงสัยจะคันนะคะ ร่วงเกือบหมดแล้วนะคะ หาง เหลือไม่เยอะเท่าไหร่แล้วนะคะ ดึงหางตัวเองเล่นทุกวันนะคะ แต่พ่อควานโดดูแล้วก็ไม่มีเหานะคะ สงสัยอยากให้พ่อควานโดแต่งหล่อให้นะคะ ของน้องออมทองก็ เสร็จแล้วนะคะ เหลือเก็บ เศษหญ้านะคะ เศษต้นสับปะรด เสร็จแล้วไปเก็บของพี่ใบทองต่อนะคะ ภารกิจยามเช้าๆก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ กินข้าวอาบน้ำแล้วก็ออกไปทำงานนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะ กินข้าวอาบน้ำเดี๋ยวพ่อควานโดจะพาพี่ใบทองไปอาบน้ำอยู่ข้างในก่อนนะคะ พาเดินยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายนะคะ แล้วค่อยมา พาน้องออมทองไปทำงานข้างในนะคะ วันนี้ก็เป็นวันทำงานวันแรกนะคะ หลังจากที่หยุดมา 2-3 วันนะคะ เพราะว่าเขาทำโดมข้างในนะคะ หรือเต็นท์ออกนะคะ แล้วก็ทำโดมข้างในนะคะ วันนี้เราก็ตัดหญ้าไว้แล้วนะคะ หญ้าเต็มคันรถเลยนะคะ เป็นหญ้าเนเปียนะคะ หญ้าลำนะคะ ไปไหนเยอะอ้วนฮะ กล้องเดินไปไหนก็หมุนตาม อยากโชว์ความหล่อเหรอครับ ฮะ
โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ก็จะให้แม่ควานไป
ค่ะ
ทำล้างถ้วยล้างชามนะครับทำกับข้าวนะครับหุงข้าวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม หอมทองขอบคุณครับเร็วสวัสดีครับผมหน่อย สวัสดีครับแม่ๆก่อนเร็ว เฮ้ยสวัสดีสวย
นี่
นั่งหน่อยครับผมหน่อย
<laughs>
ครับขอบคุณมากครับ
อุ้ย อุ้ยดูทำอะไรน่ะ ฮะ
มีหลายท่าครับผม
ทำอะไรมีหลายท่า อุ๊ยท่าสวัสดีเหรอครับ <chuckles>
มาอยู่นี่มี
สวัสดีค่ะ